3 2 1 สวัสดีครับเพื่อนๆ
ส วัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับ เอ้าเปิ้ลเป็นลูกแคนกูตอนไหนนี่
เอ้าโหเห็นลูกแคนพี่ไงก็พี่เชิญเข้าไงเออ
ใช่เหรอ
โอ้โห
แล้วก็อะไรเนี่ย We Love Lego ตอนนี้เราอยู่กับ
<laughs>
PerKunGz นะครับ แล้วก็ซันคุงสองคนนะครับทุกคน
แล้วก็
แล้วก็ใครนะ
เอ็มคุงครับ
ฮะ
ฮะ
อะไรเนี่ย BMK TV ไม่ใช่หรอ
เออ
ใช่ครับ
ดูแต่งตัวโคตรเลโก้อะไอ้หัวหยอง
<laughs> โดนอีกอะ
โอ้ยตอนนี้ไม่หยองแล้วนี่หว่าตอนนี้แบบ
เออ หล่อแล้วตอนนี้เทสดีแล้ว
ตอนนี้หล่อแล้วทุกคนต่อเด้งรูป BMK หน่อยครับ
ขอรูปดีๆนะขอรูปดีๆนะ
เอ๊ะคนหล่อ <laughs> ก็ในวันนี้นะครับ ทุกคนไม่ได้อัดคลิปกับ PerKunGz โคตรนานนะครับ แล้วก็ BMK ด้วยไป
ครับ
นะครับ
ติดตาม PerKunGz กับ BMK ด้วยนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ไปดูช่องเขาด้วยนะครับ
ชัวร์ครับ
เย้ตอนนี้ซันคุงมาแบบเด็กดีจัดเลยอ่ะ และคอนเทนต์ในวันนี้คืออะไรครับ บอกเขาไปหน่อย
ซูซุยสามดาบครับ
นะครับ
วันนี้เราจะมาเล่นซูซุย3ดาบนะครับ ก็ซูซุยผมก็แปลกกว่าเพื่อนนะครับก็แบบก็
เอนชาร์ไม่ใช่ว่ามึงจะเล่นโหดนะเว้ย
<laughs> เอาง่ายคือคอนเซปต์วันนี้ก็คือเราจะลุมนะครับ ปกติผมจะโดนลุมตลอด วันนี้เราก็เลยเรียกสมุนอีก3คนมาลุมไอ้พวกที่แบบพวกชอบขี้ลุมอะครับเซิร์ฟนี้มันจะมีใครมาเล่นกับเราไหมเนี่ย
ไม่น่ามี
เราต้องแกล้งบวกกันอีกไหม
ตอนนี้พี่ก็อยู่ในหน้าร้าน PerKunGz Shop นะครับ ก็เป็นร้านขายไก่ตันของพี่นั่นเองนะ มีขายทุกอย่างนะเว้ย6มาดับคู่โมจิตื่น ตอนนี้พี่เติมของให้หมดแล้ว แล้วก็ไก่ตันเผ่า V4 ขั้น10ทุกเผ่าเนี่ยราคาแค่189 บาทเองนะทุกคน สามารถเปลี่ยนเฟืองได้นะเว้ย ใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะ แล้วก็ไก่ตัน7หมัดสมอดับคู่ V4 tier 10ก็มีนะ แต่ก็อย่าลืมมากดดูที่สินค้าเพิ่มเติมนะ กดตรงนี้นะ แล้วก็กดตรงนี้แล้วเลื่อนลงนะทุกคน ทุกคนจะเจอนี่ครับเผ่ากูลแล้วก็ไก่ตันผลจิ้งจอกด้วย ใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ พี่ปักหมุดไว้แล้วเฮ้ยต้อง
แกล้งสู้กัน
เฮ้ยพี่เอ็น
แอร์ไลน์เอ็มก่อนพี่เดี๋ยวเราจะไปตีมันอีก
แอร์ไลน์ก่อนแอร์ไลน์ก่อน
อะไรแล้วอะไรเอ็มแล้วอะไรเอ็มแล้วเฮ้ยแกล้งสู้กันดิแกล้งสู้กันดิ
มันไม่เห็นมีใครออกมาเลย
เอามันเออ ออกมาแล้ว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 
ไหนเออมาแล้วมาแล้วหนึ่งตัว
เอามา
โอ้ โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งหายไอ้สัสใครเล่นบทเลิฟไอ้เหี้ยมากูเปิดประตูเข้าไปเลย
โอ้ เอาเข้าไปด้วย
เฮ้ยเขาได้ผลประตูวะ
ไม่รู้
เอาเดียตายหนึ่ง
นี่ไงนี่ไงดูแล้วดูแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห
เหลือตัวนี้เหลือตัวนี้
โอ้โห
ซุยอย่างรวดเร็ว
อุ้ย ใครได้วะ
ผมได้
กูไม่ได้คิวเลย
เฮ้ยมึงยังจะหวังเคลียร์อีกเหรอ
สภาพแขนเนอะหักไอเอ็มเอ้ย มึงเป็นแชงคูดมึงเป็นทายาทแชงคูดอ่ะ
เฮ้ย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 มันเล่นมา
โอ้ยไอ้นี่
เหี้ยหัวใจเต้นตุบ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 
พี่ซันเป็นอะไรชอบลากไปกินในน้ำวะ
เจออันตีกูไอ้เหี้ยเอาเหี้ยอันตีเมาไอ้สัตว์
ไอโอเคคือถ้าคุณดูคลิปภาพไม่ออกตอนนี้น้อง
โอ้
BMK อัดคลิปแบบว่าแขนเดียวนะครับเอาง่ายก็คือเป็นแชงคูดไปแล้วครับ
ใช่ครับ
สาเหตุที่แขนหักเพราะอะไรนะเอ็มเอาแบบสาระนะ
โดนอินโดกระทืบพี่
นั่นไงกูว่าแล้วอินโดขอ Robux แล้วไม่ได้อินโดก็เลยกระทืบเอาใช่ไหม
คือหลังกล้องคือจัดหนักเลยอ่ะ
ใช่ครับ
หน้ากล้องนี่คือแค่ตีกันพอแบบพอเป็นคอนเทนต์นะครับหลังกล้องมันกระทืบกันแขนหักก็ช่วงนี้ก็ blox fruits จะอัปเดตตอนไหนนะครับคุณเปอร์
น่าจะปีหน้าครับผมคาดคะเนไว้แล้ว
กูน่าจะหัวงอกพอดี
ใช่ หวยน่าจะงอก
มันรอให้เราแก่ตายก่อนหรือเปล่าวะ
กูโดนเล่น ผมโดนเล่นผมอยู่เซิร์ฟอะไรเนี่ยย้ายเซิร์ฟมาก็โดนเฉยเลยโอ้โห
เอาเปอร์โดน
ผมไม่อยากจะ1-1อ่ะ
พี่กำลังตามไป
โอ้มาเล่นหนวดดำด้วยว่ะไอ้เหี้ย
ตามไปเอ็มจอยไปเอ็มจอยไปจอยไป
จอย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 
เอ้ยคอมโบยัดคาบูชาไอ้เหี้ยนี่ไม่มีฝีมือไอ้สัส ดูโอ้โห
เซิร์ฟเต็มหรือเปล่าวะ
ใช่เหรองั้นเดี๋ยวผมเคลียร์มันเอง
เออเซิร์ฟเต็ม
ผมขอเลย
บูลลี่มัน
นี่ไงสัตว์
เฮ้ยเอากูจอยเซิร์ฟไมเปอร์ได้
เอ้าพี่มาเลยไม่เป็นไรซูซุยสองดาบก็ได้ตอนนี้
เอ็มมา
ผมอยู่ทางขวานะพี่
มันน่าจะมีแบบว่าตีบวกเอ็นชาร์ปแล้วงอกมาอีกดาบหนึ่งหน่อยน่าจะเท่
โอ้ผมโดน combo ผมโดน combo เย็ด
ชิบหายแล้วเปิ้ลพี่มาแล้ว
ผมจอย
ดู
น้อง
สวย
ตาย
สวยโอ้โห
ไอ้ไก่ อย่ามาห้าวค่าหัวกูไม่ขึ้นเลยอะไรวะเนี่ยเราแกล้งสู้กันเอาเอ็มมาเอ็มมาแกล้งสู้กันดิแกล้งสู้กันดิ
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันเปิดมันเปิดมันจะตรงหน้าผมเลย
นะ
เออแกล้งสู้กันก่อนเปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลมาเปิ้ล
มันมาแล้วมันมาแล้ว อยู่ไหนวะ ไอ้กูโดนอะไรของใครเนี่ย
โดน
เฮ้ยมันเปิดมันเปิดกูเปิดกูเปิดกู
ตายไอ้โง่
เอามันอยู่
ผมจะเล่นกัน
โทษ
ข้างนอกเมื่อ
ซะแล้ว
น้องโทษ
กี้เนี้ย
เฮ้ยมันเล่นพีมันเล่นพีน้อง
แปลมัน อยู่ไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูโดนเต๋อจัด
อ้ายกูโดนคาบูชา
ไอเอ็มตัวโดน
เอามันเอามันเอามัน
เดี๋ยวโดนแล้วพี่โดนแล้วพี่ได้แล้ว
สวยสวยนั่นแหละโอ้โห
สวยซันคุงได้คิว
สวย
พลังเข้าสุดยอด
มันจะพิมพ์ด่าเราไหม
โดนแน่นอนไม่ต้องห่วง
เมื่อกี้กูแหกปากอย่างดังไอ้เฮ้ยเอ้ยไมค์กูพังซะเนาะ
ไปดูไปดู มันมาอีกแล้ว
เฮ้ยมันชอบอ่ะแสดงว่ามันชอบ
เฮ้ยทำไมมันกระโดดสูงจังอ่ะมันทำบั๊กหรือเปล่าวะ
มันเปิดไหมเนี่ย ไม่เปิดนะ
ตายไซโง่
เฮ้ยมันเปิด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 
เอ้ยมันเอากู
เอามันดิเอามัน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 
<laughs> มึงสู้กันเอง
มันเอากูไอ้เหี้ย
มึงสู้กันเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่มันอยู่นี่
ตายซะ
เฮ้ยพี่ผม
เอ้ยผมดูมันได้เนี่ยมันเปิดแล้วเนี่ยพี่เนี่ย
อุ้ยเหี้ยเกือบ
สวย
สวย
แตก
นี่ไงฉันคงได้คิวไอ้เหี้ยอย่ามาเก่งกับพี่เข้าใจปะน้อง
โอ้โห มันจะออกมาอีกไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยหิวข้าวหัว
มันออกมาอีกแล้วมันออกมาอีกแล้วเนี่ยพี่
เอาใช่เหรอหน่อยไว้เลยเอ็มมาเอ็ม
เรามีคนเล่นกับมันแล้วเนี่ยโอ้โห มาเลยของหวานๆแบบนี้เอามันอยู่ไหนวะ
คอนเทนต์นี้จะสำเร็จเพราะน้องเลย
กระทืบมันกระทืบมัน
ไหนวะมันอยู่ไหนเนี่ย
เชื่อแม่งกูลายตายหมดละ
ยังไม่ได้ ไม่ได้เล่น blox fruits มา นาน
โอ้ย
ไอเอ็มเลือดน้อยๆมึงก็อย่าไปใกล้มันนี่น้องเดี๋ยวก็โดนฆ่าตายโง่เอ้ย
นี่ไงเนี่ยมันอยู่นี่
โอเคครับโอเคครับ
นี่มันอยู่นี่ ขอร้องมันอยู่นี่อ้าวผมดูมันอยู่ผมดูมันอยู่ผมดูมันอยู่สวย
ไอ้เหี้ยแบบ ฉันคงได้คิว
MARU SHOP ชอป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  MARU SHOP ร้านบริการเติม Robux ระบบ ID บวก pass และแบบกลุ่ม และยังรับกดผลกด game pass map ต่างๆอีกด้วยนะ และยังมีขายรหัสไก่ตัน map Blox Fruits และ King Legacy อีกด้วย แถมยังรับเติมเกมอื่นๆอีกด้วยทั้ง ROV Free Fire PUBG ใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับเฮ้ยมันออกมา
เออ
test ระบบมันออกมา
เหี้ยเหี้ย
test ระบบมันออกมา test ระบบ
มันมาอีกแล้วเอ็ม ใครยังไม่ได้ค่าหัวเอาเลยครับ
ผม เรียบร้อย
อุ้ยเกือบเกือบเกือบ
เอามันเล่นผสมไม่แข่งเหรอพี่แม่งเปลี่ยนผลมาเรื่อยๆ
ตัวใหม่มั้งอันนี้ตัวใหม่ มีตัวใหม่ออกมาอีกอันนี้ออกมาจริงอันนี้ออกมาจริง
เฮ้ยมันมีตัวกูแตกกูแตก
อันนี้ออกมาจริง นี่ไงผมคิวแล้วยอดพลังโยรุเอ้ยไม่ใช่พลังซูซุยสามดาบ
เมื่อกี้ใครคิวผมวะ
เอ็มโดนมันฆ่าตายเหรอน้อง
เฮ้ยเนี่ยมันออกมาอีกแล้ว
เมื่อกี้ใครคิวกู
เทนหน้านะครับถ้าคลิปนี้ถึงสัก
เฮ้ยเปิด PVP มันเปิด PVP แล้ว
เฮ้ยเอาว่ะคนดูขอสัก 1,500 ไลค์นะครับเดี๋ยวมาต่อดาบหน้าเลย
เอามันเอามันู
ด แล้วดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
เอามัน
นี่ไงนี่ไงสวยซูซุยแบบหล่อๆไป
สวย
เต้นแม่งเลยไอ้เหี้ย
เอ้ ย
มึงมา
เออนู่นนู่นนู่นยิงดักโดนไหม
เปิดกูเปิดกูเปิดกูเปิด
สวยสวยอ้าแช่แข็งกูโดนแช่กูโดนแช่ นี่ไงเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหคิวฟรี
ตาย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 
เออคุงโคตร
เอาแม่งเลย
ตายตาย
มา แม่งฆ่ากันเองแล้วไอ้เหี้ย
ตาย
เอาเหี้ย
เฮ้ย
กูโดนอีกแล้ว
ตายไอ้โง่
แชงคูดเรียบร้อย
โคซันคุง QBMK
เออมันบอกว่าอย่าเปิดเผ่าได้ไหมได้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 
เหรอ
เออมันบอกว่าอย่าเปิดเผ่าได้ไหม
เอาแต่มันเปิดกูแล้วไอ้เหี้ย
เอางั้นเอามาเลย
เฮ้ยเฮ้ยกูหยิบแต่กูตายไอ้สัส
เรียบร้อยผมคิวมาแล้วผมคิวมาแล้ว
สวย เดินไปดิ
มันจะเป็นไส้ศึกกันแล้วล่าสุด
ดูแล้วดูแล้วเอาดิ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 
นี่ไง ต่อ
โอ้ย ช้าไปว่ะ สวย
สวยกูได้คิวละ
เน้นๆเลย
ดีใจด้วยครับเฮ้ยยึดเอ็มเผ่ามนุษย์เหรอเนี่ยน้อง
โอเค
ใช่ครับ
เอ็มเผ่ามนุษย์มันเผาชั้นต่ำนะเว้ยน้องเล่นทำไมวะ
จริงครับจริง
เผากระจอกเอ้ยมันมาอีกมันมาอีกมันมาอีก
เออมาอีกโอ้โหแบบนี้แหละสนุกแบบนี้แหละที่เราต้องการ กูต้องการแบบนี้
เอามัน
ไม่นะ
เอ็มบาครั้งเอ็มมึงแขนเดียวมึงลืมไหมเนี่ยน้อง
สวยโอ้โหเมื่อกี้นี่พลังซูซุยกี่เล่ม ดูสวย
สวย
ได้คิวแค่นั้นแหละ
เน้นๆว่ะ
โอ้ยเหี้ยปวดมือจัด
ไม่อีกแล้วอย่าปวดมือครับกูบอกแล้วอย่าชักเยอะมา
มีแขนเดียวมึงก็ยังจะทำหรือว่าเอ็มน้อง
จริงเอามันออกมาอีกเนี่ย
บราซิลชัวร์
มันออกมาอีกพี่มันชอบเล่นกับเราดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
เปิดเปิดเปิด
โอ้โหแม่งกูใช้
สวย
โอ้โหเฮียแม่งอย่างกากเลย
ซูซุยไม่ทันเลย โอ้ยทำไมมันหนีเลยวะมีแต่คนหนีเราอ่ะหนีเพื่ออะไรอ่ะ
โอ้โห
3 รุม 1 ไอ้ใครไม่หนีก็
โอ้ยกูโดนแช่กูโดนแช่
เออแข็ง
โอ้โดนแช่แข็งสองเลยเหรอ
เรารักนายเอาซูซุยกูไปแดก
โอ้โหโอ้โหยัดไปเมื่อกี้เนี้ย
ได้คิวได้คิว
ซูซุยแม่งเป็นดาบที่โคตรโกงอะครับทุกคน
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
ขอโทษน้อง
มันมาอีกแล้วพี่
พี่จำเป็น
ผมดูดอยู่ผมดูดอยู่ผมอมมันอยู่พี่ผมอมมันอยู่
ฮะ
เร็วๆโอ้โหโคตรโหดอ่ะ
และคิวเป็นของซันคงอีกแล้ว
เฮ้ยมันหนีไปไหนเนี่ยอย่าให้มันหนีดิเราไปปิดฉากมันเลยดีไหมมันเริ่มละเริ่มเอาใหญ่ละ
ผมเป็นแค่ผู้ประกาศข่าวครับ
เออแม่งอันนี้เอาใหญ่นะเนี่ย
ฮะ
เอาใหญ่ละเอาอยู่ไหนวะไล่เลยจังหวะนี้แหละ
ไป
ปึ๊บโดนเอ็กซ์เรียบร้อยโอ้โห3
โอ้
นับ 3พอด
เยีอะนี่ขนาดน้องกูแขนเดียวนะถ้าน้องกูครบ3แขนเมื่อไหร่เดี๋ยวมึงโดน
ฮะ
ฮะ
กูช่วยมึงนี่เอ็ม เฮ้ยอินโดมา
เฮ้ยมีคนมาใหม่ อินโดเหรออินโด
อินโดมา
เฮ้ยเฮียโดมาไอ้
จริงเหรอ
อินโดมา
เหี้ย
อินโดจริงเหรออินโดจริงเหรอ
กระทืบมัน อินโดจริงอินโดจริง
เอ้ยโอ้โหไม่ตายว่ะอึดมากอึดมาก
สวย
ไอเอ็มฆ่ากูไอ้สัตว์
มาดิไอ้เหี้ยโดอยู่ไหน
เปิดละแกอินโดเลยได้คอนเทนต์แล้ว
ไหนวะอินโดเนี่ยเหรอ เอาอินโดอยู่ไหนอะ
COM นั่นแหละชื่อมันอะ
เฮ้ยอินโดมาเล่นผลบาร์กี้เหรอ
เฮ้ยเหี้ย มันไล่ตบผมไม่อยู่เลย
ชัวร์
อินโดเล่นผลบาร์กี้
พี่แชร์มาละ
ไอ้เหี้ยซูซุยเราไม่มีผลแล้วว่ะพี่จบแล้วคอนเทนต์เรา
ไอ้เหี้ยมันรู้อ่ะมันรู้มาก
ไอ้เหี้ยมันเล่นเอามันดิเอามันดิ
ดูละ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  อ้าว เออ โอ้พอตื่นแล้วโอ้โหมันอึดมากอะพี่
ผมตบได้ผมตบมันได้
ชนะแล้วเหรอ
เออชนะ
เอ้ยแม่งอย่างถึกไอ้สัตว์เอ้ย
อินโด
มันดูมันจะพิมพ์อะไร
โอ้ย พี่เอาไอ้มาลินดิผมไม่ไหวละ มันยิงผม นี่ไง โอ้ย โอ้ยโอ้ย
พี่อินโดมาอีกแล้วพี่
เอาเหี้ยนี่ก่อน
มันจ้องจะเล่นกูมันจ้องจะเล่นกูไอ้เหี้ย มันจะเล่นผมมันจะเล่นผม
เรียบร้อย
สวย
ไหนไอ้อินโดอ่ะ
เปิดไปช่วยเอ็ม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 น้อง
อินโด
มันเล่นกูมันเล่นผมมันเล่นผมมันเล่นผม
เอ็ม ไอ้เหี้ยมัน
ไปแล้วไปแล้วกูกำลังเป็นพระเจ้าไปหามึงเอ็ม
แกคนพิการ มันแค้นเอ็มจัดอะ
กูดูโดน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 
ไอ้เหี้ยกระทืบในชีวิตจริงยังกระทืบในเกมอีก
ดูโดนดูโดนดูโดนเอาดิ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 
ตาย
ตา
ไม่ได้ขยับ
ย ผมได้
ไอ้นี่มันดูชอบเราจัดเลยวะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ใจ จริงมันดูรักเรามากอ่ะมันด่าเราว่านูบอ่ะ
ไอ้อินโดมันกลัวเสียค่าหัวผมว่าเนี่ย
อะไร
เออมันกำลังล่าค่าหัวอยู่
เอ้ยแต่หนึ่ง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 มันตึงนะเว้ยหนึ่งหนึ่งมันตึงนะเปอร์มันเก่งนะแบบมันเล่นเอาตายเลยจริงมันเก่งจริง
มันจะเปลี่ยนเซตหรือเปล่า
พิมพ์ easy ใส่มันพิมพ์ easy ใส่มัน
<laughs> เดี๋ยวแกล้งไปหนึ่งหนึ่งก่อนเปอร์ลงไปหนึ่งหนึ่งเรายืนดูเรายืนดูแล้วใครไปลุมนะ
เปลี่ยนเป้าหมาย ไปดูดิดูดิดูดิ มันเล่นผลอะไรอ่ะเอ้ยโอเคเลยผลสายฟ้า
โอเคโอเค
มานี่ดิ
เฮียมันขึ้นเอ้ยโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเซียนเซียนเซียน
เฮ้ยเฮ้ย อย่าประมาทมันพี่
เฮ้ยไม่โดน
เฮ้ยไอ้เฮียว้าว
เฮ้ยดูโดนดูโดน โอ้ย
ตาย
ตายเฮ้ยไม่ตายอีกเหรอ
สวย ไหนอ่ะ เอาเอ้ยไม่ตายได้ไงเป็นไปไม่ได้
ตายแล้วเรียบร้อย
ตาย
เรียบร้อยโอ้โห
ปิดคลิป
เฮ้ยไอ้อินโดมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอางั้นอย่าเพิ่งปิดเอาอินโดเอาอินโด น้องอินโดของพี่น้องอินโดของพี่น้องอินโดของพี่
เอามัน
ทำไมมันอืดจังวะพี่
เอามัน
มันเล่นเผาเงือกไงมันเล่นเป็นด้วยอ่ะ
เที่ยวโคตรอืดอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งมาแช่กูอีกไอ้สัตว์
เอ้ยผมดูโดนพี่ผมดูได้ผมดูได้ผมแก้ สวยสวย โอ้ย
ไอ้อินโดเปิดสิ
เดี๋ยว
สวย
อุ้ยดูโดนเอ้ยดูโดนดูโดนโอ้
ไอเอ็มมานี่กู
พี่
ไอ้เหี้ย
ย
sorry ไอ้เหี้ยมันไปรับไอ้ไลน์กัน
ไอ้เหี้ย
ช่อง800,000 sub รังแกเด็กกระโปง
เอามัน
โอ้ยผมพอตื่นเลยแล้วกัน ที่ไหนวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงไม่ลงพื้นสักทีวะน้อง
มันฉลาดในเด็กเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ผมจับมันได้
ได้ไหม
โดนโดนโดน
โหจับมันได้ทำไมเลือดมันเต็มวะ
กูแสบตายสัตว์ ใครก็ได้จับมันที
พี่โอ้ผมมองยากมากเลย สวยสวยสวยโดนโดนโดน ตายผมได้คิวโอ้โห
สวย
ราชาอินโดก็โดนผมฆ่าครับ
ปิดคลิปหน่อยครับ คุณเปอร์ปิดคลิปหน่อยครับ
ปิดคลิปเลย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ให้ถึง
1,500 ไลค์แล้วจะมีคลิปต่อไป
ตามนั้นครับทุกคนฝากกดไลค์ด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะมาล่าอินโดอีกบ๊าย
ไปละ
ไปแล้วบาย
บาย
She call me bad boy the truth ฉันไม่สามารถจะรักใครอีกแล้วปากแข็งก็ดี for you แต่ว่าตอนนี้มันคงไม่มีอีกแล้ว She call me bad